สัญญาขอบคุณไงบ้างครับ
สำหรับวันนี้ผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ขอขอบคุณลูกพี่สสมัยสกุลเมตตา แล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินฝันเมือง แล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณนะพี่ชาตรีติดยอดธงมากๆครับ แล้วก็ทีมงานวันทุกคนครับทีมงานวันทุกๆคนครับที่เปิดโอกาสให้ผมมาชกในสังเวียนระดับโลกในครั้งนี้ ผมชก นี่เป็นครั้งที่ 7 ครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ในอายุย่าง35ครับผม ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ค่าตอบแทนได้เงินเยอะขนาดนี้ครับ ช่วงแบบเหมือนเราจะเลิกมวยแล้วครับ แล้วก็ เหมือนแบบ คุณตาตีนี่เปิดโอกาสให้ผมมาผม กับครอบครัวของผมนี่ผมซาบซึ้งใจมากก็ ผมอยากขอบคุณแบบด้วยใจจริงๆครับ ขอบคุณพี่ชาตรีแล้วก็ทีมงานวันครับที่ว่า มอบแบบโอกาสให้ผมครับ ก็ทำให้ครอบครัวของผมเนี่ย ทำให้ครอบครัวของผมนี่มีฐานะที่แบบดีขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะเลิกมวยไปเลยเหมือนกันครับ จะเลิกมวยแล้วก็เหมือนทำขนมขายจะไปสอนมวยอย่างนี้ครับ แล้วก็ลูกของผมเนี่ยยังเล็กผมว่าขอตัดสินใจแบบว่า ขอมาสู้อีกนิดนึงนะผมมาชกที่ว่าประเทศไทยได้สีไฟ แล้วก็ทางวันนะ ทางวันติดต่อมาหาลูกพี่บอกว่าให้ผมชก วันลุมพินี นัดเปิดสนามไฟแรกเป็นที่ 20ครับผม แล้วก็วันนั้นผมได้มาเปิดตัว ไฟแรกผมมาชกลงวันเกิด ผมได้ รับเงินโบนัสนะ เป็นของขวัญวันเกิด1,700,000 บาทครับผมดีใจมากๆ ผมไม่มีวันลืมคุณพี่จาตรีติดยอดธงครับเขา แบบมอบหัวใจให้ผมแล้วครับผมขอบคุณท่านมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะบังสุดยอดมาก
ยอดเยี่ยมครับ
ไม่ครับเขามี พระคุณกับผมมากครับผม
โอเคครับ
มันหนูเคยสัมภาษณ์บาง
เก่งบังกล้องผม
ตอนที่ต่อยช่อง 7ที่บอก
โทษครับพี่
ว่าอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นอ่ะหนูเคยสัมภาษณ์ตอนที่บางต่อยช่อง 7ตอนนั้นบางบอกว่า
ไม่ ก่อนหน้านี้ผม
ใช่ปะ
เลิกแล้วล่ะ
ไฟนั้นเราต่อยช่อง 7แล้วบางบอกว่าบางจะไปสอน
ใช่ไปสอนมวย
ที่ต่างประเทศ
ไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ก็ต่อยกับไอ้นี่ไงต่อยกับ
กุหลาบดำ
กุหลาบดำมาแพ้ลงมาบอกจะไปญี่ปุ่นแล้วยังบอกผมเลย
ตอนนั้น
บอก
มาไปยังมาต่อยผิดคำพูดนะเนี่ย ก็ต่อยวันเนี่ยเอ้ยแต่ต่อยวันไฟที่ 7เนี่ยคิดว่าไฟที่ 6
ที่ 7ครับไฟที่ 6
แต่รูปแล้ว
ครั้งที่ก่อน
เดี๋ยวหนูส่งให้แป๊บ
นัดใหญ่ไงนัดใหญ่22ไง
อ๋อนัดใหญ่22ใช่ไหมแล้วมึงได้โบนัสไหม
ไม่ได้โบนัสสองไฟนี้
ต้องมีเดี๋ยวหนูส่งให้แป๊บ
ช่วงวันเกิด
ได้โบนัส5ไฟติด
เดี๋ยวหนูส่งให้แป๊บ
จะส่งมาผมได้ไหม
เดี๋ยวหนูส่งให้บาง
สื่ออื่นๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
บางเดี๋ยวส่งให้ บางเดี๋ยวสื่อต่างชาติ บางเดี๋ยวสัมภาษณ์สื่อต่างชาติ
เดี๋ยว 10 นาที ให้ที่ชกยังขึ้นยัง
ยังไหว้ครูอยู่ให้กตี้ไหว้ครูอยู่พี่ ไหว้ครูยิงรูอยู่
ยังเดี๋ยวให้เขาก่อน